ได้แล้วจ้า ราดหน้า
ได้ในชานชาลาที่สองค่ะ ขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ ผู้โดยสารมีตั๋วเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นไปรอรับการโดยสารชานชาลาที่สองค่ะ ที่นี่สถานีศาลายา ที่นี่สถานีศาลายา ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีศาลายา โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าหนึ่ง วัดสุวรรณสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ
โล่งมาก ยายน้อยนั่งคนเดียวยาวๆเลย โต๊ะยาวๆ หน้านี้หน้าสถานีรถไฟศาลายานะคะ ไปทางนู้นเป็นตลาดนัดศาลายาค่ะ นู่นเห็นหลังคาเหลืองๆไปนู่น คือตลาดเหลือง ตลาดนัดศาลายานะคะ รถเคลื่อนแล้วจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ มีตลาดนัดศาลายาค่ะ มาแล้วคุณครู ตรงนี้เป็นอำเภอสารอำเภอพุทธมณฑลนะคะ ที่ว่าการอำเภอ อันนี้เป็นเทศบาลค่ะ เดี๋ยวผ่านแมคโครนะคะแมคโครสารยาค่ะ นี่เป็นตลาดใหม่สารยานะคะด้านหลังค่ะ ผ่านแมคโครแล้วนะคะ ถึงสถานีวัดสุวรรณแล้วนะคะ วัดสุวรรณค่ะ เดี๋ยวเรามาแวะกินราดหน้า หลังสถานีรถไฟก่อนนะจ๊ะ ราดหน้าเจ้านี้อร่อย แอบแอบแนะนำนะคะ ร้านนี้ยายน้อยชอบกิน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาที่นครปฐม หลังสถานีรถไฟนะคะ แวะกินได้เลยค่ะไม่แพง อร่อยด้วย มีมีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดต่อนะคะ ได้แล้วจ้าราดหน้า สามสิบห้าบาท อร่อยมาก เมื่อก่อนเขาขายตอนเย็นนะคะ ตอนนี้บ่ายๆเขาเริ่มขายแล้วค่ะ อยู่หลังสถานีรถไฟนะคะ ราดหน้ายอดผัก เขาเตรียมผักกัน ใส่กะหล่ำปีด้วย เสียงนะเสียง ราดหน้า มากินราดหน้ากันนะคะ น้ำแข็งใสหนึ่งถ้วยนะคะ กินไม่เหลือ นี่เป็นตอนเย็นนะคะ แม่ค้าข้าวหลาม เยอะเลย ไปขึ้นรถไฟกลับบ้านสองอย่างนะคะ เงาะเขาเขียนราคาว่า โลละยี่สิบบาท เดี๋ยวลองไปถามดูนะคะ ถ้าโลละยี่สิบจะซื้อไป กินที่บ้านสักสองโลนะคะ เงาะจันทร์ เงาะโรงเรียน
อ่านี่ดิช่างดูเลยเนี่ย
เงาะจันทร์
เท่าไหร่คะโลละยี่สิบบาทเลยค่ะ
โลยี่สิบเหรอคะ เอาสองโล
เอาลูกใหญ่ๆนะ
มังคุดเท่าไหร่คะยี่สิบห้าเหรอ
ห้าจ้าสี่โลร้อยพี่ นี่ไง เนี่ยเธอ
เอามังคุดสองโล เงาะสอง มังคุดสอง
อ่ะเงาะสอง
หวานดีไหมคะมังคุด
มังคุดดีค่ะ มันขายสดๆทุกวัน
อือฮึ
ได้ความสดอะค่ะเพราะเราขายไม่แพง
ค่ะ
โลยี่ห้านะคะคุณพูดยี่ห้า
ห้าสิบ เก้าสิบบาท
ค่ะขอบคุณมาก
อ้าว <laughs>
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ เก้าสิบ อือฮึ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
<chuckles>
ข้างหลังนี้ค่ะเลือกได้เลยค่ะ อันไหนคะ
โอ้โฮ ลม ลมเย็นมากเลย ตลาดหน้าองค์พระนครปฐมนะคะ ข้าวหลามเยอะแยะ เดินไปที่หน้าสถานีรถไฟนะคะ ยายน้อยจะขึ้นรถไฟไป ลม ลมเย็น ลมแรงมาก แม่ค้าเขาเตรียมขายของตอนเย็นกันนะคะ เขากั้นให้มอเตอร์ไซค์ ขับ แล้วก็ให้คนเดินอีกล็อกหนึ่ง จะได้ไม่สวนทางกัน ไม่ต้อง กลัวรถมอเตอร์ไซค์ชนนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็ต้องรอ สวนไปสวนมาต้องให้ฝั่งนู้นฝั่งนี้ เดินคนละเที่ยวค่ะ สถานีนครปฐมนะคะ ตอนนี้ยายน้อยรอรถ กลับศาลายาสี่โมงครึ่งนะคะ รอรถสี่โมงครึ่ง มองเห็นไกลๆนู้นเป็นสถานีที่กำลังก่อสร้างสถานีนครปฐมแห่งใหม่นะคะกำลังสร้างอยู่ไม่เสร็จนะคะ จากตรงนี้ก็จะย้ายไปตรงโน้น อีกกี่ปีก็ยังไม่แน่ใจนะคะสถานีนครปฐม ลมเย็นดีมากเลย ลมเย็นเย็นเย็นสบาย ขอจบคลิปวันนี้ไว้ที่หน้าสถานีรถไฟนครปฐมนะคะ